แม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจามรจันทร์ อะไรรออยู่เมื่อเมืองรัตนโกสินทร์อายุย่าง244ปี รูปดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และทักษาเดิมและทักษาจรตกภูมิอาทิตย์ เมืองรัตนโกสินทร์ที่ถือกำเนิดวินาทีที่วางเสาหลักเมืองตามพระราชพิธีพระนครฐาน เมื่อวันอาทิตย์ที่21เมษายน 2325 อายุจะครบ243และย่างเข้า244ปี เริ่มวันที่21เมษายน 2568 เป็นต้นไปนั้น ตามที่ได้เขียนคำทำนายดวงชะตาเมืองไปแล้วเมื่อปลายปี 2567 ในวาระครบรอบวันเกิดเมืองปี 2568 นี้ ขอประมวลสกัดย้ำคำทำนายที่เคยให้ไว้เป็นเกณฑ์สำคัญ เพื่อได้เป็นแนวทางทั้งลบบวกที่คาดว่าจะเกิดในเมืองตั้งแต่ 21 เมษายน 2568 ถึง 21 เมษายน 2569 ดังนี้ เกณฑ์ที่ 1 เตรียมรับแรงกระแทกผันผวนทางเศรษฐกิจ กล่าวคือเมืองซึ่งกำลังเผชิญระยะ 7 ปีของการปฏิวัติใหญ่ทางเศรษฐกิจ และต้องตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจ มาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม 2565 และจะไปสิ้นสุดประมาณกรกฎาคม 2572 ที่ยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร เราจะถามตัวเองว่าเศรษฐกิจเมืองไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนั้น ระหว่างวันเกิดเมือง 21 เมษายน 2568 ถึง 21 เมษายน 2569 จะเป็นระยะที่มีเกณฑ์ออกแนวลบมาก คือเมืองอยู่ในช่วงเข้าเคราะห์ทางเศรษฐกิจ ให้คนในเมืองช่วยกันตีฝ่า โดยเหตุมีทั้งจากภายนอก คือสงครามเศรษฐกิจโลก และปัจจัยภายในเน่าเอง ที่อาจจะก่อวิกฤตทางเศรษฐกิจ ในระดับน้องๆ หรือต้มยำกุ้ง เน้นไปที่ระหว่าง 19 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 ตลาดหุ้นอาจมี circuit breaker สักครั้งสองครั้งในรอบปีวันเกิดเมือง เกณฑ์ที่ 2 คู่มือเอาตัวรอดจากสงครามเศรษฐกิจโลก คือการทูตที่เหนือชั้น โดยร่วมกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน เช่นอาเซียนต่อรอง และนโยบายหามิตรมากกว่าศัตรู แม้จะต่างอุดมการณ์ต่างความคิด เช่น ในอดีตเคยมีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้ามาแล้ว เกณฑ์ที่ 3 ภาคธุรกิจที่มีแนวโน้มบวกสวนกระแสยุ่งยากทางเศรษฐกิจ คือเมืองได้กินบุญเก่า เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทาง การติดต่อสื่อสารโลจิสติก ข้อมูลข่าวสารหรือ Data นายหน้าบัญชี ประพันธ์ กิจกรรมประโลมโลก ทั้งละครหรือหนังฟอร์มใหญ่ หมอดูไม่ใช่โหร การแพทย์สุขภาพอนามัย การสาธารณสุข ที่จะมีความก้าวหน้าโดดเด่น ได้รับการยอมรับระดับโลกในบางเรื่อง บางบุคคล การศึกษาระดับก่อนถึงมหาวิทยาลัย การศึกษาสองภาษา เกณฑ์ที่ 4 เกิดความผันผวนและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จะเริ่มเห็นตั้งแต่พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ที่น่าจะมากกว่าการปรับคณะรัฐมนตรี เมื่อดูทางและหลักโหรประกอบแล้ว ขอทำนายเพิ่มเติมจากที่ทำนายไว้ก่อนหน้าคือ ให้จับตาการสวนกัน หรือเดินคนละทางในพรรคร่วมรัฐบาล โดยรอบนี้น่าจะมีฝ่ายผู้ทรงศีล แพทย์ บัณฑิต หรือผู้รู้ทั้งหลาย กระบวนการยุติธรรม วุฒิสภาผสมโรง จนมีใครสักคน หรือพรรคต้องจำใจจากกัน ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นระดับใด รัฐบาลจะเดินหน้าบริหารประเทศได้เต็มที่ ตั้งแต่กลางพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป เกณฑ์ที่ 5 เป็นระยะเวลา1 ปี ที่เหตุสำคัญอีกกลุ่มรอที่จะเกิดในเมือง เป็นเหตุใหญ่ตามโฉลกคือ มักผ่านผิดญาติกา จะมีการผิดใจในหมู่ญาติพี่น้องคนสำคัญ ติโรคาอัคคีภัย อาจมีโรคระบาดหรือไฟไหม้ครั้งใหญ่ โลหิตไหลจากตน มีเรื่องเลือดตกยางออกในเมือง ให้แก้เคล็ด โดยการช่วยกันบริจาคโลหิต หนูหน่ายกลบีทา กัดวัตถาแพร่พันธุ์ หนูหรือสัตว์ฟันแทะอาละวาด ของรักใดประหยัด เร่งระมัดจงดี สิ่งของอะไร หรือใคร ที่เป็นของรักในเมืองต้องระวังให้ดี ทั้งสิ่งของและตัวบุคคล เน้นไปที่วงการบันเทิง นักร้อง นักแสดง หรือคนเด่นดัง หรือเซเลบ หรือคนระดับนางพระยา หรือพระยา หรือสวย หรือหล่อ เกณฑ์ที่ 6 ไม่ว่าเมืองจะเสียอะไรไปก่อนแล้ว หากสู้ก็จะได้กลับมา เกณฑ์นี้จะเป็นไปถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เช่น เมืองได้การบินไทยกลับมา หลังจากเกิดปัญหาหนัก หรือได้บุคคลสำคัญ 4 ท่าน จากอเมริกากลับบ้าน หรือได้อดีตนายกรัฐมนตรี ดร.ทักษิณ ชินวัตรกลับประเทศ เกณฑ์ที่ 7 แม้แผ่นดินไหวไปแล้วที่มันดาเลย์ขนาด 1.2 ส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรมตึกสตง.ที่กำลังก่อสร้างถล่ม บาดเจ็บ ล้มตาย สูญหายขายหน้าไปแล้ว แต่อุบัติเหตุอุบัติภัยครั้งใหญ่ ยังรอเกิดต่ออีก3รอบ สาเหตุอาจมาได้จากทุกทาง ทั้งดินที่อาจถล่ม หรือแผ่นดินไหว น้ำท่วม ลม หรืออากาศ หรือแก๊ส หรือพายุ ไฟ ควัน หรืออาวุธ หรือระเบิดให้เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกคือ ระหว่าง 26 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 ก่อน หรือหลัง 7 วัน รอบนี้จะหนักสุดในเรื่องการพลัดพราก สูญเสีย เศร้าโศกเสียใจ ระหว่าง 12 กันยายน ถึง 6 ธันวาคม 2568 ก่อนและหลัง 7 วัน ระยะนี้อาจมีการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก จากทางลม หรือพายุ หรือน้ำแทรกเข้ามา และระหว่าง 16 ธันวาคม ถึงสิ้นปี 2568 เกณฑ์ที่ 8 ทางโหราศาสตร์อุตุนิยมวิทยาบ่งบอกว่า เมืองจะอุดมไปด้วยพายุ ซึ่งเมืองจะได้รับอิทธิพลจากพายุระดับต่ำกว่าหรือ depression ขึ้นไปประมาณ 4 ลูก น้ำจะเริ่มท่วมเมืองในวงกว้าง ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2568 ไม่ท่วมและเดือดร้อนหนักเป็นจุดๆเหมือนปี 2567 ที่น้ำและโคลนถล่มแม่สายเชียงราย แต่ไม่ว่าจะท่วมวงกว้างขนาดไหน ยังไม่ใช่มหาอุทกภัยเหมือนปี 2554 เกณฑ์ที่ 9 เมืองจะมีการประกาศสำคัญ ทั้งเกี่ยวกับบุคคลหรือนโยบาย จับตาช่วงประกาศสำคัญของชาติ ระหว่าง 3 ถึง 23 มิถุนายน 2568 เกณฑ์ที่ 10 เกิดปรากฏการณ์ของปลอมเฟื่องจัด เช่น การเกิดรูปบูชา หรืออนุสาวรีย์ที่เป็นตัวแทนคนสำคัญ ของปลอม หรือในอดีตเคยเกิดโครงการฝนเทียมฝนหลวง หรือแม้แต่การปฏิวัติหลอกที่จอมพลป.พิบูลสงคราม เคยทำรัฐประหารตัวเอง หรือรัฐประหารปลอม เกณฑ์ที่ 11 ระหว่างตุลาคมถึงธันวาคม 2568 เขาลางการเกิดโครงการสำคัญระดับชาติ ที่จะได้ใช้เป็นฐานสำคัญของประเทศต่อไป และเขาลางการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ด้านพลังงานในทะเล ทั้งสองเกณฑ์นี้จะไปปรากฏเต็มที่ปี 2569